I'm on the bed, don't want no flowers cause they simple pain. You don't look sad anyway. Wait, I see you smiling so I can't stand all of your tears cause they fake. I know what they really feel. They wouldn't know much about me. Not into fucking with all these lame. Money don't count itself.
ครับผมส่งงานนะครับฮอสเกลมินินะครับนี่ ทีมงานอ้นพลนะครับ จากอ้นคลินิกฮอเล็กนะครับ ครับผมเอาเลยและผมพล N สาม F ครับ จัดไป สวยมากนะครับ เดี๋ยวบินเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ บินง่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามี gyro on อยู่ ว้า นี่ สวยงามมากครับผม ว้า เป็นการดัดแปลงนะครับของโทนี่อ้นนะครับ ฮอ เอ็ม ศูนย์ สาม หาง brushless นะครับผม แล้วก็ดัดแปลงทำเป็นหางยกใส่ body ตัวนี้เป็นงานโมเดลนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใส่ฮอ เอ็ม ศูนย์ สาม แต่ว่าโทนี่อ้น ดัดแปลงใส่ได้นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆก็ทำได้ถ้ามีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ท่านใดชอบโมเดล ที่บินได้จริงๆก็ ติดต่อได้นะครับนี่ แล้วก็บินง่ายนะครับ เพราะมี gyro built-in อยู่ที่ตัวลำ หางก็นิ่งเพราะว่าเป็น brushless นะครับ สวย โอเคเลย โอเค ฝนตกนะครับผม ขออนุญาตถ่ายกันเพียงไม่นาน โอเค งามๆ นิ่มๆครับ สุดยอด นี่ครับนักบิน บินง่ายอยู่แล้วนะครับตัวนี้ นี่เรามาดูงานใกล้ๆอ้นยกมาเลย ยกขึ้นฟ้ามาเลย นี่ครับ คู่กับวิทยุฟูโตบ้านะครับ ดูงานสเกล
ตัวนี้ตัวนี้ใส่ receive ใหม่
นี่ receive ซ่อนเรียบร้อยครับผม อยู่ใต้ท้อง งาน decal สวยมากครับ รายละเอียดปึ๊บ ดูสติ๊กเกอร์เนียน
ถ่ายในบ้านดีกว่าเปียกฝนแล้ว
นี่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 คนทำคนทำไป โอเคครับ นี่นะครับ งานพี่วัดนะครับผม อ่ะการใช้งานต่างๆ
โอเคสวิตช์สวิตช์ F เป็นเปิดปิด gyro นะครับ
ครับผม
ดึงขึ้นมาข้างบนนี่เป็นเปิด gyro ถ้าเปิด gyro นี่ เอ้ยเปิด
ไฟจะ
gyro ไฟจะค้าง
ไฟจะค้าง
อ่า แต่ถ้าบินแบบบิน สาม ดีก็
บิน manual จะ
ไฟกระพริบก็เอาลงล่าง
ไฟจะกระพริบ อ่า
โอเค แล้วก็อันนี้โฮ
อ่าฮะตอนนั้นโอน
สีสีแดงๆเนี่ย
อ่า อ่า
สีแดงโฮแต่อันนี้มันเป็นสวิตช์ประจำอยู่แล้วแหละ
อ่าฮะ
แกน่าจะจำได้ ลงไปนี่ พร้อมบิน
อ่า
นี้ดับเครื่อง
อ่าฮะ
อันนี้ idle
อ่าครับ
ตั้ง idle ไว้ให้ ตั้ง idle ไว้ให้ normal ตั้งไว้ศูนย์แปดสิบ
อืม อ่าฮะ
ถ้าเป็น idle หนึ่งแปดสิบ
อือฮึ
idle สองยกขึ้นมาหน่อยแปดสิบห้า
อ่า โอเค
โอเค
ตามนั้น
อันนี้ไม่มีอะไรสวิตช์พวกอันนี้งานสำเร็จไม่ค่อยมีอะไรนี่ idle
อืม อืม
hold
อืม
gyro
อืม
แค่นั้น
อืม
โอเค
โอเคเอ้ยแล้วเวลาใส่ canopy ไฟ gyro มันโชว์โชว์ที่อ๋อมองเห็นนี่ใช่ไหม
มองเห็นมันจะมันจะ
อ๋อถ้ามองเห็นโอเคง่ายเลย
แต่ถ้าเล่นตอนแจ้งๆก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเปล่า
อะไรเพราะมันใสเห็นอยู่ครับถ้าไฟค้างคือ
อืม
gyro on